สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ โอ้ มันอีหยังอันนี้ เบี้ยบักพริกตัวนี้ ป๊าด ของไผ ของแม่เตี้ยบ่ ป๊าด
ของพ่อทินนี่แหล้ว ของพ่อทิน
เออ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ เจ้าของเพิ่น เพิ่นคือเข้าใจเฮ็ดแท้ ปลูกแบบเป็นต้นเป็นต้นจังซี่เลยบ่พ่อ เป็นกระถางกระถางเลยนี่สิบ่ โอ้
ได้ก็ปลูกแบบนี้แหละ
ปีกายนั่นก็ได้พ่อ
ตำติ๊บไปขายก็
โอ้
บ่ได้ใส่
อ๋อ นี่บ่ที่ว่าจะปลูกบักพริก บักพริกแบบนี้เนาะ โอ้ ข้อยจะได้ไปเอาเลียนแบบเจ้าแล้วบัดนี้ บ่ต้องขุดหลุมยากนะพ่อเนาะ
โอ้ มันหึมเด้ ย่านมัน
เออ ปลาคือสิหลายเนาะ
มีปลานั่นพอได้กินได้อยาก เพิ่นปันอยู่ปันกินเบิดล่ะมามื้อนี้
ปาด หนองบักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอามากินแม่
มีผ้านี่ขาประจำ
แม่นบ่อีพ่อ ว่าอยู่ตั้งแต่เช้าพุ้นนะ เพิ่นว่าผู้ใดสิไปส่งกูก็ไปเด้อ เพิ่นว่าห่างเด้อว่าซั่น บัดนี้อีพ่อละใส่บาตร เพิ่นละว่ามึงไปส่งอีเบะเด้อว่าซั่น
บ่ได้ไปใส่ฮอดบาตร บ่ได้ใส่ฮอดบาตรเลยเช้า
ข้อยนั่งสานติบข้าวอยู่ในหั้น เพิ่นว่ามึงไปส่งอีเบะเด้อว่าซั่น ไปส่งลาวละยามมื้อแลงก็ไปฮับลาวว่าซั่น เออ
สั่นแหละ นั่น
นี่นะคะ เจ้าของนานะคะ นี่นะคะ ดูปลูกพริกด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะไปลองปลูกเหมือนคุณพ่อนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ อะ ลีโอ อยู่เฉยๆ ลูก ลีโอ อยู่เฉยๆ
เดี๋ยวนึงดอกต่างช่วยกัน
ใส่ตู้หลอด
เออ ผู้ใดก็ย่าน 150
มาถึงก็จัดการเลยนะคะ กางสะดุ้งพ่อแม่พี่น้อง
ได้ปลาเยอะ
กางสะดุ้งพ่อแม่พี่น้อง อะ ลีโอจะไปช่วยย่ากางสะดุ้งบ่ ลีโอเอ้ย
ไอ้อันนี้เป็นลาบปลาค่อมาแล้วได้ นี่เด้บ้านหนองแฝกมื้อนั้น 8 ขีดพุ้นเด้อ เอาลงมื้อแรก
ดูย่ากางสะดุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข่อยก็ยังกางบ่เป็นเด้ในกระดุ้งนี่ สะดุ้งไหมบ่แม่ โอ้ เอาลงลงมึงรู้ล่ะ สิเอาหม่องใด จองหม่องใด ลุยแล้ว มาถึงก็กางเรียบร้อยแล้วก็พร้อมลงแล้วนะคะ คุณเอฟซี ลุยแล้วนะคะ คุณเอฟซี กว้างมากเลยนะคะ คุณเอฟซี สะดุ้ง 100 บาทนะคะ สวิง 20 บาทนะคะ ย่าพาก็ยังชวนป้าออนนะคะ ช้อนกุ้งอยู่นะคะ ผู้คนก็มาเยอะนะคะ คุณเอฟซี ทยอยกันมานะคะ หนองปลาใหญ่มากเลย สวิง 20 บาท สวิง 20 บาทนะคะ สะดุ้งเหมือนย่าพากางเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ ที่เอาลงน้ำเนี่ยก็ 100 บาทนะคะ เอฟซี ค่าหนองปลาเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ใครจะยกได้เยอะหาได้เยอะนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเนาะ เราหาได้เยอะเราก็ได้เยอะนะคะ ก็เสียเท่ากันนะคะ เสียเท่ากัน สวิง 20 สะดุ้ง 100 บาทนะคะ บ่หนาวบ่ย่าเอ้ย บ่เย็นบ่ ลงลุยแต่เช้าเลยย่าข่อยพุ้นน่ะ โอ้ บ่หนาวเลย บัดอยู่เฮือนน่ะจ่มแต่หนาว มันลงน้ำแต่เช้า บ่หนาวพ่อแม่พี่น้อง แนวมักเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แนวมักเพิ่น ผู้คนก็ทยอยมานะคะ คุณเอฟซี เต็มหนองปลาเลย
มองไหนมานี่ มันพอลงได้นี่
ขึ้นมาแล้ว เอาสะดุ้งลงไปใส่ ไปใส่จองที่แล้วก็ขึ้นแล้วนะคะ เอานั่งกินข้าวถ่าย่าขึ้นมาแล้วก็ได้ ปั้นกินข้าวถ่าเพิ่น มะกล้วยแล้วก็อัน
เอาบ่ได้เอามะขามให้
ต้มไข่แล้วก็มะขามละแม่ เออ มะขามกวนนำ กินซะก่อน เดี๋ยวลูกสิเมือ เอาน้องลีโอมาส่งซะก่อนเนี่ย น้องลีโอมานำนี่ เดี๋ยวสิไปใส่เกิบบูทมา เดี๋ยวสิมาสอนนำ เออ เดี๋ยวสิฮ้องนางแหม่มมานำ เออ เออ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะมาช้อนสวิงนะคะ เนี่ยค่ะ ย่าบอกว่า 20 บาท ก็จะมาช้อนเอากุ้งเนาะค่ะเนาะ เออ ปั้นกินข้าวแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง กาแฟเด้ อีโพส่งให้บ่แม่นมื้อเช้านี่ โอ้ย แน่นอนอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปู่พองส่งกาแฟให้ย่าพามื้อเช้า
คือจะห้อยสูง คือจะมาต่ำเนาะ
<laughs> เอาเลย เอาเลย เออ เพิ่นแฮง
อันยับลงไปวางใต้มันยัง
เบะ เพิ่นแฮงอยู่สูงต่อ ซ้ำนั่นหนึ่ง ต่ำๆหนึ่ง เจ้าก็ไปเลยแม่ เออ
จะห้อยแหละ ยกตีลังกาลงเลย
<laughs> นี่นะคะ เออย่าก็กินข้าวเช้าแล้วนะคะ คุณเอฟซี
นั่งหรอก
ก็ขอบคุณนะคะ คุณเอฟซี เดี๋ยวป้าอรก็จะกลับไปนะคะ กลับไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ แล้วก็จะมาช้อนสวิงนะคะ เพื่อที่จะเอากุ้งนะคะ 20 บาท วันนี้สนุกแน่ค่ะ คุณเอฟซี สนุกแน่ คนก็ทยอยมานะคะ หลายหมู่บ้านนะคะ ใกล้เคียงนะคะ มา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ